เราอยู่ที่ร้าน JS restuarant นะครับ เอาเป็นเนื้อแดดเดียวเลยได้ไหม
เมนู best seller ของ JS ด้วย
ก็คือเราซื้อมาจากแมคโคร
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ได้ ทำเอง
ผมไปแอบเอามาจากช่อง COOKKIMAO ด้วย
จริงเหรอเฮ้ยอย่าไปดูสูตรไม่ดีหรอก
สีสันประมาณนี้นะครับสีสันประมาณนี้ทำงาน20กินแล้ว80
เหมือนกูเลยทุกวันนี้ สมชื่อนะเฮ้ยอร่อยมากเลยอะ สวัสดีครับก็พบกับ COOKKIMAO ผมวันนี้มาบุกนครปฐมนะครับบอกเลยว่าสตรีทฟู้ดมากมายเราอยู่ที่ร้าน JS restuarant นะครับพอดีว่าไปเห็นในโซเชียลนะชื่ออะไรนะดาราที่อะไรอาร์ตอาร์ตอะไรนะ
เอาว่าสุดป่ะ
อาร์ตวัสุดใช่ไหมที่เขามาเรียนทำหมูกรอบที่นี่แล้วไปขายวันหนึ่ง150 โล200 โลนะขายดีมากเขามาเรียนนะคอร์สสดที่นี่นะครับก็คือ JS restuarant นะ ก็เลยมาบุกหน่อยจริงๆแอบรู้จักเชฟที่สอนเขาเชฟเจมส์ไฟแลบเพราะว่าเคยไปเรียนอยู่ด้วยกันสักคอร์สหนึ่งนะหมายถึงว่าไปเรียนเรื่องธุรกิจอาหารสักคอร์สหนึ่งนะก็เลยแวะมาหาเขาหน่อยไหนๆมานครปฐมมาลองดูว่าไอ้ที่มันดังๆๆๆๆอยู่ในโซเชียลเนี่ยจริงหรือเปล่าแต่ดูเขาน่าเปิดมานานนะมาดูนี่ดิมึงว่านานไหม
เขาทำขาวดำหรือเปล่า
ไม่เหลือสีแล้วอะแต่ว่ามันเป็นเพราะแดดมันแรงมากนะใช่
แดดมันร้อนเกินเนี่ย
ไปดูว่าร้านนี้มีอะไรให้กินมั่งแล้วก็มีอะไรที่มันเฮ้ยรถมาว่ะโป้งไปเถอะไปเถอะเข้าในดีกว่า ใครสั่งอ่ะ เยอะเกิน <laughs> โอ้โหเข้ามาถึงนะพอดีเชฟเจเขาจัดไปให้เมนูที่เป็นระดับ signature ของเขานะเฮ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ยนี่ก็อยู่คอปเปอร์หรือเปล่าเขาเรียกว่าซุปเห็ดทัฟเฟิลนะแล้วก็มีครัวซองด้วยนะโหฝรั่งเศสสุดๆนี่มันร้านอะไรครับเนี่ยอากาศมันร้อนอ่ะขอสักหน่อยแล้วกันนะ เอาเป็นเนื้อแดดเดียวเลยได้ไหม <laughs> ตอนนี้เชฟเจมส์อยู่ในครัวนะเขาบอกกำลังทำอะไรรู้ถาดตัดเซียนอะไรไม่รู้ของเขาอะเบลเลอร์เธอนี่เหมือนกูมากี่คนวะเนี่ย
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
<laughs> ก่อนเชฟเจมมาเราก็ลองซุปเห็ดทรัฟเฟิลก่อนนะจิ้มเลยนะ
ชิมเลย
ดูดิ นี่คือครัวซองซุปเห็ดทรัฟเฟิล นวลมากดีอร่อยหอมรสชาตินวลๆมันเรียกรสชาติแบบฝรั่งฝรั่งอะฝรั่งเศสนะเฮ้ยอร่อยดีว่ะนี่ผมอยู่ร้านแบบว่านครปฐมนะครับเนี่ยมีซุปเห็ดทรัฟเฟิลให้กินได้ไงวะอ่ะเดี๋ยวเราลองแบบเต็มๆโอ้แล้วช้อนคือไม่เหมาะกับซุปเห็ดทรัฟเฟิลเลยช้อนกูนึกว่ากูอยู่แบบงานวัดอะไรเงี้ย <laughs> เชฟเจมส์ครับเอาช้อนที่มันดีอยู่นี้ได้ไหมครับ <laughs> หยอกนะหยอก นวลหอมทรัฟเฟิลเผ็ดดีนะครับ mashed potato กับเกรวี่นี่ผมอยู่ไหนเนี่ย <laughs> ร้านสเต็กเฮาส์เหรอเรามาลองชิมมาของที่มันแบบไม่เผ็ดก่อน เหมือน KFC เลย <laughs> โคตรเหมือนเลยเฮ้ยอร่อยนะสำหรับฝีมือของอาหารฝรั่งของเขานะโอเคนะเนี่ยอ่ะเรามาโซนอาหารฝรั่งให้หมดไหมอันนี้จะเป็นผักขมอบชีสยืดไหมคุณว่า
แต่มันเย็นนะ <laughs> มันเย็นแล้วตากแอร์
มันเย็นแล้วแต่ว่าก็พอได้
อ่า
มาลองดูว่าเป็นไงนะครับสำหรับร้าน มาแล้วเชฟเจมมาแล้วครับเชฟเจมสวัสดีครับโอ้โห
มาเดียวพี่
<laughs> นี่คุณเอาอะไรมาเนี่ย
พี่ใหญ่ที่สุดของร้านเราสเต็กถาดปราบเซียนครับเจส
โอ้โห คุณนึกว่ากูอยู่ร้านอะไรสเต็ก700ไร่เลยนะ <laughs> สวัสดีเป็นทางการครับเชฟเจมส์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีแฟน
เชฟเจมส์ไฟแลบใช่ไหม
ใช่ครับเชฟเจมส์ไฟแลบ
เห็นอยู่ในโซเชียลพอสมควรนะที่ว่าคุณอาร์ตอะไรมาเรียนใช่ไหม
อ๋อใช่ครับอยากสดมาเรียนหมูกรอบเนวดายของเราก็
เป็นไง เรียนเสร็จเป็นไงเขาก็คือได้ดี
ใช่ส่วนเราปุ๊บฟลับ
แล้วเรา <laughs> คนเต็มร้านนะครับบอกเลยนี่ชื่อเมนูอะไรนะครับ
ใช่ เยอะครับ อันนี้ครับสเต็กถาดปราบเซียนนะครับเจส
มันมีอะไรมั่งเนี่ย
อันนี้จะมีสเต็กนะครับ3ชิ้นสามารถ custom ได้
custom ได้ว่าเลือกเอาเลยว่าอยากได้อะไร
ใช่เลือกเอาเลยอยากได้อะไรใช่
อันนี้มีอะไรมั่งข้างใน
อันนี้มี pork chop หมูครับอันนี้เป็นคุโรบุตะ แล้วก็มีสันคอนะครับสเต็กสันคอเป็นหมูนุ่ม JS อันนี้เป็นเมนู
หนูนุ่ม JS
best seller ของ JS ด้วย
ก็คือเราซื้อมาจากแมคโคร
ไม่ใช่ครับพี่ไอ้
ได้ <laughs> ทำเองใช่ไหมทำเอง
ทำเองครับทำเองทุกอย่างทำเองเป็นสเต็กอกไก่นะครับ แล้วก็สปาเกตตี้นะครับ
สปาเกตตี้ขี้เมาทะเล
เลือกรสชาติได้เลย
เขาเลือกได้หมดเลย
วันนี้กุ๊กขี้เมามาเยือนแล้วก็เลยจัดสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลให้ด้วย
ไอ้นี่ว่าผมป่ะเนี่ย
ว้าว
เอาไม่ใช่
พอ
หยอก
แล้วก็นี่ครับจะมีสลัดผักมีเฟรนช์ฟรายไส้กรอกนักเก็ตแล้วก็ไก่ทอดนะครับ
ต้องบอกว่าเดี๋ยวเท้าความก่อนเมื่อกี้ยังพูดไม่จบว่าเห็นในโซเชียลว่าคุณไปสอนคุณอาร์ตใช่ไหม
ใช่
แล้วเขาขายดิบขายดี100-200 โล
ขายดีมาก
สูตรนี้มาจากคุณ
ใช่ครับสูตรมาจากที่ร้านนะครับ
ก็คือหมูกรอบนั่นเอง
ใช่แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าพี่อาร์ตเองนี่ก็เอาไป
เฮ้ยมา
adapt เป็นสูตรของตัวเองเพิ่มเติมใช่ใส่อันนู้นอันนี้เพิ่มใช่ครับ
เป็นของตัวเอง ก็คือให้เป็นของตัวเอง
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือหมูกรอบตัวนี้
คือหมูกรอบตัวนี้นะครับ
ผมขอชิมเลยนะอันนี้คือเอาไปคั่วพริกเกลืออีกทีหนึ่ง
ได้เลย ใช่เอาไปโคไปเกลืออีกทีหนึ่ง
จานนี้นะ
อันนี้เป็น signature ของที่ร้านเราด้วย
ขายดี
ขายดีอันนี้นะหมูกรอบเนวดายของที่ร้านเนี่ยจะเป็น หนังกรอบ
เนื้อนุ่มหนังกรอบ
มันน้อย
มีรสชาติใช่มันเนาะเฮ้ยอร่อยไม่เสียชื่อที่มาไกลผมเห็นเนื้อจานนี้มันมาสักพักแล้วไม่อยากให้มันดรายไปกว่านี้ตัวนี้เป็นเนื้ออะไรเอ่ย
อันนี้เป็นของดีประจำจังหวัดนครปฐมเรา
เฮ้ย
อันนี้ของดีประจำจังหวัดเลยนะครับจาก
หมายถึงมีดอันนี้เหรอ
อันนี้ครับไปซื้อมาที่จังหวัดไม่ใช่แต่เป็นเนื้อตัวนี้นะ
ไม่ใช่ เนื้อตัวนี้เป็นเนื้ออะไรครับคุณอธิบายไปเลยผมจะกิน
อันนี้เป็น เนื้อริบอายนะครับของสหกรณ์โคเนื้อกำแพงแสนของเราเองนะเนื้อไทยเนื้อโคขุนไทยของเรานี่เอง
อ๋อ เนื้อขนไทย
อันนี้ไดเอท25 วันเกรด 3ดาวพรีเมียมจังหวัดนครปฐมไม่แพ้จังหวัดอื่นเลยนะฮะ
จริงเหรอ
เราก็เลยแบบอยากชูของดีจังหวัดเราเราก็เลยเอามาทำเป็นสเต็ก อันนี้ย่างแบบ medium rare เลย
ใช้ซอสอะไรดีมีซอสอะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้เป็น มีเกรวี่นะครับพริกไทยดำนะครับ
งั้นผม
จิ้มตัวเกรวี่ก็ได้หรือชอบพริกไทยดำก็จัดไปอะพี่
เกรี่ก่อน เฮ้ยแต่เวลาเรากินเนื้อนะเราอย่าเพิ่งจิ้มดีกว่านะ
ใช่ถ้าเนื้อ
นี่อยู่นครปฐมก็มีเนื้อดีๆกินด้วย
ใช่มีเนื้อดีๆด้วยเป็นของดีประจำจังหวัดเรา
ไปครับ
ของนครปฐม
ไม่ต้องจิ้มก็ได้
ใช่หลายๆคนไม่รู้ว่านครปฐมมีเนื้อดีๆแบบนี้
เนื้อไทยก็สู้เนื้อนอกได้จริงๆ
ใช่ ใช่เลยครับ
ไปไหนต่อดี
เรายังอยู่ในโหมด part เนื้ออยู่เดี๋ยวเราไปที่
ไม่ใช่หมายถึงว่าคืนนี้ไปไหนต่อดี
เราจะไปกันกินแล้วพี่เดี๋ยวต้องไปหลังไมค์นะฮะ
เฮ้ยคุณต้องพาผมขึ้นนครปฐมนะ
โอ้ถึงแน่นอน
ผมมาเด็กลาดลีนะแต่ไม่เคยถึงนครปฐมเลยอ่ะหยอกหยอกอ่ะกินเหล้าต่อเอ้ยไม่ใช่อยากกินข้าวต่ออ่ะ
โอ้ยกิน เราอยู่ใน part เนื้อเดี๋ยวเราไปเนื้ออีกตัวหนึ่ง
เนื้ออะไรครับ
นะครับอันนี้เป็นพิคันย่าลุยไฟ อันนี้เป็นของออสเตรเลียนะครับพิคันย่าลุยไฟ
ลุยไฟมันลุยไฟยังไงอะพูดถึงลุยไฟคิดถึงอะไรรู้วะไอ้หลวงปู่เข็มอะ
<laughs> ยาว8 เมตร
ยังแผ่นเพชรลุยออสเตรเลีย
ออสเตรเลียครับใช่ อันนี้จะแบบหมักแบบไทยๆบ้านเราหน่อย
อร่อย
นี่ผมแอบบอกก่อนนะไอ้สูตรเนี้ยผมไปแอบเอามาจากช่องCOOKKIMAO ด้วย
จริงเหรอเฮ้ยอย่าไปดูสูตรไม่ดีหรอก
<laughs>
หยอกหยอกหยอกอร่อยประเด็นคืออะไรรู้ไหมรสชาติเนื้อตรงนี้จะเข้มกว่าตัวนี้
ใช่จะเข้มกว่า
แต่ตัวนี้นุ่มกว่า
ใช่
หอมกว่าแต่ลดความเข้มอ่ะเข้มกว่าถ้าเกิดคนชอบกินเนื้ออาจจะประทับใจตัวนี้มากกว่าคุณทำไมคุณถึงมาเปิดร้านอาหารที่ในตัวเมืองนครปฐมได้ไง
ตัวนี้เข้มข้นกว่าใช่ เมื่อก่อนผมเองเนี่ยทำงานโรงแรมเราจบอาหารมาเราก็ทำงานโรงแรมด้วย
เป็นเบลบอยแน่เลยใช่ไหม
เป็นเชฟครับพี่ แต่สมัยเด็กๆเนี่ย
ครับ
เราเคยคุยกับแม่เราไว้ว่าเราฝันว่าเราอยากมีร้านอาหารของตัวเองเล็กๆก็
ไม่เล็กนะ
ตอนแรกไม่ใช่ร้านนี้ต้องบอกก่อนตอนแรกไม่ใช่ร้านนี้ตอนแรกเนี่ยเป็นร้านแบบริมทางเลย
อ๋อ อืม
สตรีทฟู้ดเลยหลังจากแบบเราออกมาจากโรงแรมแล้ว
ผมเคยเห็นโพสต์คุณเหมือนกันที่คุณแบบอยู่ข้างทางเลยใช่ไหม
ใช่ครับพี่
เป็นแรงบันดาลใจที่ดีเพราะอะไรนะผมก็เริ่มจากตรงนั้นเหมือนกัน
จากริมทางก็
กี่ปีเนี่ยมาถึงจุดเนี้ย
ประมาณ8 ปี8 ปี
เท่ากันเลยนะ
ใช่ประมาณ8 ปี
แสดงว่าเริ่มทำงานตอนเรียนจบทันทีใช่ไหม
ใช่ครับประมาณสัก20ต้นๆก็
คือต้องบอกว่าผมไปอ่านประวัติของเชฟเจมส์เนี่ยคล้ายๆกันมากคือเริ่มจากร้านเล็กๆเหมือนกัน
ใช่ครับพี่
พัฒนาตัวเองขยับตัวเองมาถึงจุดนี้ผ่านอะไรมากมายแหละถูกไหม
เยอะมาก
ถ้าอยากอ่านประวัติเชฟเจมส์นะลองไปดูที่เพจใช่ไหม
ใช่ครับใช่
หรือว่า TikTok ใช่ไหม
ใน TikTok ก็มีใช่ครับ
อันนี้ไหมโยนเขาเรียกโยนผู้ติดตามไปให้
ใช่โอ้โหขอบคุณมากเลยฮะ
ป่ะ เดี๋ยวขึ้นให้ปิ๊งปิ๊งอ่ะเมนูนี้เป็นยังไงครับ
ใช่ ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยเป็นเมนู signature แล้วก็แจ้งเกิดของร้าน JS เราเลย
แจ้งเกิดเลยเหรอ
แจ้งเกิดเลยครับอันเนี้ยเป็นเมนูที่ตอนนั้นที่เราอยู่ก่อนจะมาเป็นร้านเนี้ยเมื่อประมาณสัก6
เพราะอะไร อ่า
ปีที่แล้ว
อ่า
รุ่นน้องผมนะครับมากินแล้วบอกว่าพี่ผมอะอยากกินต้มยำมากเลยกับไข่เจียวแต่ผมไม่อยากกินเป็นถ้วยนะ
อ่า อยากกินราดข้าว
อยากกินราดข้าว
แล้วเป็นไงต่อ
มันรู้ว่าเราเป็นเชฟไง
อ่า
เราก็เลยบอกให้โจทย์เรามางั้น เราก็เลยลองทำเนี่ยเราชอบทำซอสอยู่แล้วเราก็เลยทำซอสตัวต้มยำนี้ขึ้นมา
อืม
แล้วก็เลยเอาตัวไข่ข้นเนี่ยโปะข้าวซอสต้มยำผัดกับซีฟู้ดแล้วก็ราดมา
อืมอร่อยนะ
บังเอิญน้องคนนี้เป็นเน็ตไอดอลด้วยช่วงสมัยประมาณนัก6 ปีแล้วเป็นเน็ตไอดอล
อืมน่ารักไหม
น่ารัก
ทำไมไม่ชวนมาวะ
<laughs> แล้วเขาก็เลยโพสต์ลงไปใน Facebook ตอนนั้นยังไม่เป็นเลยเล่นก็ไม่เป็น
ยังไม่ได้ทำ social marketing เท่าไหร่
ใช่ยังไม่ได้ทำโซเชียลเท่าไหร่เราก็เอ๊ะพี่หนูเอาเมนูเนี้ยก็ค่อยๆมีคนมาเรื่อยๆเอาเมนูเนี้ย
ก็คือมีคนตามมากินเมนูนี้
ใช่มีคนตามมากินเมนูแต่ยังไม่ได้ขายเลยเมนูไม่ได้ขายหน้าร้านด้วย
อ๋อ อารมณ์แบบว่าคุณทำให้เพื่อนคุณกินเพื่อนคุณลงแล้วคุณมีคนมาขอให้คุณทำให้กิน
ใช่ ใช่วันนั้นวันเดียวประมาณ10 กว่าจานตามมาจาก
กินอันนี้เหรอ10 กว่าจานอ่ะไม่เอาไม่เอาอีกแล้ว <laughs> นี่ก็จะจริงจังอย่างเดียวเลย
ใช่ กินอันนี้10 กว่าจานโอ้โห เอออ๋อเดี๋ยวเราไปอันอื่นมั้งโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็คือก็เริ่มขายดีขึ้นมาถ้าพูดถึงเมนูนี้ก็คือคิดถึงเชฟเจว่างั้นเถอะ
ได้ ใช่ตอนนั้นเพราะว่าไม่มีใครทำใช่
ตอนนั้นแต่ อร่อยนะ
อันนี้
รสชาติเนี่ยไม่ได้เผ็ดเกินไปไม่ได้เข้มเกินไปไม่ได้เค็มเกินไปไม่ได้หวานไปมันพอดีเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ละมุนละมุนกับไข่นะอ่ะมาต่อกับเมนูเส้นต่อดูดีมากผักกระเฉดมีผักกระเฉด
มี
แห้งแล้วก็หอมกระทะนะครับแล้วก็รสไม่จัดเกินไป
ใช่ ในกุ้งเราเน้นๆเลยที่ร้านเราใช้กุ้งใหญ่มาก
แต่กุ้งนี่ กุ้งสดนะไม่ได้ใช้กุ้งพวก frozen อะไรไม่มีนะ
ใช่เราใช้กุ้งสดเลย
แล้วราคานี่เป็นไงเข้าถึงได้ไหมที่นี่
ราคาเข้าถึงได้นะครับที่ร้านอาหารราคาไม่สูงมากนะครับกลางๆเข้าถึงได้ทุกจานร้อยนิดๆแต่รับรองเลยว่าคุ้มค่ากับวัตถุดิบแน่นอนใช่อย่างเนื้อก็200กว่าบาทเข้าถึงได้นะครับ
เด้งกรึบเลย คือเริ่มต้นไม่แพงอ่ะนะ
ใช่ใช่ครับ
คือผมไม้นะคุณเอาหมูทอดให้ผมกินนะหมูทอดเนี่ยนะหมูทอดเหมือนแบบ
หมูทอดเมนูง่ายๆมี
แต่
story หมูทอดสูตรคุณแม่อันนี้เลย
อันนี้ชื่อหมูทอดอะไรนะ
อันนี้ชื่อหมูทอดสูตรคุณแม่ครับ
อ้าวแสดงว่าต้องมีอะไรแล้วมีเรื่องเล่าอีกแล้ว
มีเรื่องเล่าทุกเมนูนี่มี
อ่ะเราไป
story หมดเลย
มีเรื่องเล่าใช่ไหม
ใช่ครับมีเรื่องเล่าอับใส่เลยครับ
งั้นใส่เลย หมดแก้วก่อนจะได้เล่าลื่นๆ เฮ้ยสดชื่นจริงๆเหลาต่อมันคืออะไร
อันนี้หมูทอดสูตรคุณแม่เนี่ย สูตรเนี้ย20 ปีละ20 ปี แล้วก็ไม่เคย
หมักมา20 ปีหรือเปล่า
หมักมา 20 ปีกว่าจะได้อันนี้นุ่มมากไม่ใช่
เขียวหมดแล้ว <laughs> ต่อ
<laughs> อันนี้หมูทอดเนี่ยจะเป็นสมัยเด็กๆนะพ่อแม่เราก็ไม่ค่อยอยู่บ้านนะทำงานเดียวนะครับทำงานเดียวเลยเขาก็เลยหมักหมูเนี่ยให้เราไว้ทอดกิน
ไม่จะบอกมือสั่น
โอ้มือสั่น
<laughs> ต่อ
มือสั่นนี่คืออยากกินหมู
เราไม่ถึง
ว้า
<laughs> ต่อไงต่อคือไม่ค่อยอยู่บ้าน
อันนี้เราก็ ใช่บอกว่าเขาก็ทำงานเราเขาก็เลยหมักหมูตัวเนี้ยให้เรากิน
ไม่ค่อยกิน
หมักให้เรากินทุกอาทิตย์เลยเราก็จะได้กินแต่พอนานๆเนี่ยเราก็โอ้โหกินบ่อยมากแล้วก็เบื่อจนเราลืมเมนูนี้ไปแล้ววันหนึ่งเราได้มาเปิดร้านเราก็นั่งคิดพอเปิดร้านนะพี่เป้เราก็ต้องคิดเมนูแล้วว่าเราเนี่ยจะเอาเมนูอะไรดีลงที่ร้านเราเป็น signature ของที่ร้านเราเป็นเมนูที่เฮ้ยเวลาคนมากินเนี่ยแล้วติดใจแล้วเขาพูดต่อที่ร้านเรามีสโลแกนด้วย
อ่า ยังไง
อร่อยบอกต่อไม่อร่อยอย่าบอกใครสโลแกนของที่ร้านเรา แล้วหมูทอดตัวเนี้ย
ทีนี้ก็เลยไม่มีใครบอกใครเลยทีนี้ว้าย
ไม่มีใครบอกไม่มีคนมาเลยไม่ใช่
เนี่ยออกเฮ้ยอร่อยมาก
อันนี้หมูทอดนี่20 ปีแล้ว จนเฮ้ยไม่คิดว่ามันจะขายดี
แล้วเป็นไงก็ตามที่คิดเลย
ใช่ตามที่คิดเลยขายไม่ดีเลยไม่ใช
หย่อกหยอกหยอกหยอกเฮ้ยอร่อยมากเลยอะแล้วดีอย่างเลยรู้ไหมไม่หวานด้วย
ใช่
เค็มเค็มอ่อนๆหอมสามเกลอ
ใช่
สิ่งที่ดีที่สุดคืออะไรรู้ไหมคือมันนุ่มมากตอนแรกมองด้วยตาผมมองตีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนแทงเลยว่าแข็งแน่เพราะว่ามันดูเหมือนจะแข็ง
ใช่ อ่าใช่ มาดูแห้ง
แล้วก็จริงอย่างที่แทงเลยเฮ้ย
ใช่ แข็งกินไม่ได้ติดฟัน
นุ่ม ไม่ใช่นุ่มเพราะว่าเหมือนจะใช้เป็นคอหมูใช่ไหม
ใช่มันใช้เป็นคอหมู
ทีนี้นุ่มมันแทรกอร่อยมากเลย
ใช่
หมูนุ่มใช่ไหม
สเต็กผักอันนี้หมูนุ่ม
ที่บอกว่าเป็น signature ขายดีสุดๆ
ใช่ มาแล้วต้องสั่ง
เดี๋ยวจะให้ อาจารย์โป้งกับพี่โอ๊ตกินดีกว่าเพราะว่าผมเริ่มอิ่มแล้วโป้งไม่ใช่เนื้อพอกินได้นะ
อันนี้อะไรนะ
อันนี้อกไก่อันนี้ไก่ครับอัน
อันนี้เอ้ยเอานี้เอานี้อันนี้
อันนี้นะ
นี้หมูนุ่ม
ไม่ใช่
อ่ะ เฮ้ยนุ่มว่ะ
กูไม่อยากถ่ายแล้วอ่ะ
อ่า
กูเมื่อย นี่คือเชฟเจบอกว่าขายดีที่สุดใช่ไหมครับ
หมูนุ่ม
ทำกำไรเยอะที่สุด
จิ้มจิ้มมาดีครับอันนี้
สุดยอด เป็นไงครับเป็นไงครับ
เหมือนหมูนะ
ใช่ถ้าเหมือนไก่กูก็เพลียแล้วแหละ
นุ่ม นุ่มจริงผมชื่อครับ
อร่อยไหม
อืม
นี่ signature แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่บอกว่าหมึกไข่เค็มเหรอ
ยก เป็นอีก feel หนึ่งแต่ไม่ได้ไข่เค็มจ๋าแต่ว่ามันยังมีความนัว
มีความนัว
อร่อยเด็กๆน่าจะชอบ
อ๋อ
ดี
รอบที่แล้วให้โป้งชิมมีคนเป็นว่าอะไรหรือวะหน้าเหมือนพี่เจี๊ยบเชิญยิ้มเขาว่า
อร่อย
ที่ขายเตี๋ยวเต็มตีนอ่ะ ให้ผมชูเลยนะมาที่นี่แล้วคุณไม่มีผิดหวังเลยนะหมูทอดคุณแม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
กับหมูกรอบคือแบบชอบที่สุด2อย่างคือแล้วเป็นแรงไงแรงบน
อ่าใช่
นอกนั้นอร่อยมาตรฐานดีแต่ว่าแรงบนนี่คือนี่กับหมูกรอบโหแม่งคือกับแกล้มมันล้วนเลยนี่หว่า
หมูกรอบพริกเกลือ ใช่
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังครับพี่
โอ้ตายแล้วกู
นี่ เมนูไฮไลท์เลย
signature
signature ที่พี่อาร์ตพระสูตรมาเรียนหมูกรอบเนวดาย
เฮ้ยแล้วดูคุณดูใกล้ๆเนี่ยไม่มีมันเลยนะคือเรียกว่าแบบคัดเกรดมาแล้วว่าให้เป็นแบบเนื้อนุ่มหนังบางกรอบนะ
ใช่ ใช่ครับ
จีนหน่อยจีนหน่อย ฮ่องกงสไตล์หน่อยนะ ไปครับลองดูว่าเป็นยังไงนะเอาคุณลองฟังเสียงว่ากรอบจริงเปล่า เนื้อนุ่ม
หมูกรอบเนวดาย
ดีมาก สมชื่อนะที่คนมาเรียนเยอะเดี๋ยวนี้คนมาเรียนเยอะไหม
ตอนนี้มีคนมาเรียนเยอะครับเรามีคลาสออนไลน์ด้วย
เปิดสอนด้วยใช่ไหม
เปิดสอนด้วยแบบ private เราก็มีนะครับ
ใครอยากได้อาชีพขายหมูกรอบ
ครับ
ติดต่อเชฟเจมส์ไฟแลบได้
เข้าไปที่เพจได้เลย JS Restaurant ใช่
restuarant ขายออนไลน์ก็มี
ใช่ครับออนไลน์ก็มี
เรียน private ตัวก็ได้
ก็ได้นะครับถ้าอยู่ไกลๆนะออนไลน์ก็ได้นะครับ
นะ เรียกได้ว่าครบวงจร
ใช่ครับ
เฮ้ยอร่อยมากเลยถ้าให้ผมชอบเลยนะผมชอบ2เมนูนี้นะ
โอ้
เมนูโคตรเด็กอ้วนเลยกับแก้มเลยแต่ชอบจริงคือหมายถึงว่า
เมนูแบบพร้อมกับแก้มแน่นอน
อันนี้มองด้วยตาเหมือนจะเหนียวเหนียวว่ะเฮ้ยนุ่มเนื้อนุ่มมันน้อยหนังกรอบนะส่วนอันเนี้ยเนื้อนุ่มไม่หวานเนี่ยดีตรงนี้แล้วก็หอมไหนๆมาแล้วขอได้ไหมอันเนี้ยขอสูตรให้เพื่อนๆได้ไหม
โอ้ย อันนี้เหรอ สำหรับ FC
เฮ้ยนี่ signature คุณใช่ไหม
เฮ้ย
อ่ะผมขอ
พี่มาทั้งที
ให้เพื่อนๆไปทำกินกันได้ไหม
ได้เลยพี่มาทั้งทีเดี๋ยวผมบอกสูตร
แต่คุณอย่ามากักเกิกอะไรคุณต้องบอกหมดนะ
ไม่มีกักแน่นอน
ชัวร์นะ
ชัวร์แน่นอนบอกหมดไม่มีกัก
ไปเข้าครัวดีกว่าไป
ไปเข้าครัวกัน
ลุยครับมาแล้วครับมาบุกถึงครัวเลยบอกว่าขโมยสูตรให้เพื่อนๆหน่อยเชฟเจมส์ห้ามกักนะ
ไม่กักพี่เดี๋ยวเราบอกให้หมดเลยสำหรับ
ไม่
FC COOKKIMAO
เมื่อกี้กินแล้วอร่อยไง แล้วก็เป็นของสูตรคุณแม่อะไรใช่ไหม
ใช่เป็นสูตรคุณแม่เราเอง
ใช่เปล่าแม่เราเปล่า
ใช่คุณแม่ผมเองคุณแม่ผมคุณแม่ผม
อ๋อ <laughs> เอามีอะไรมั่งไปอย่างเร็ว
ตัวหมูนะหมูเนี่ยใช้หมูอะไรก็ได้ถ้าอยู่บ้านสันคอก็ใช้ได้
ใช้หมูเลยก็ได้
ใช้หมูอะไรก็ได้
ผมใช้เล้งได้ไหมถ้างั้นผมใช้เล้งได้ไหม
ไม่ได้ดิพี่ถ้าใช้เลี้ยงเดี๋ยวมันจะแข็งเกินไป
โอเคนะ
เราใช้ส่วนหมูนะส่วนไหนก็ได้สันนอกสันคอ
สันดานได้ไหม
สันดานนั้นของเราพี่ไม่ได้คอหมู
เฮ้ย คอหมูก็ได้แล
ยิ่งเป็นคอหมูเนี่ยฉ่ำเลย
้วถ้าเกิดของร้านเจมใช้อะไร
ของร้านที่จะใช้คอหมูคอหมูแร่
คอหมูแร่ที่แก้มมันอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ หมูเนี่ย1 กิโล 1กิโล
กี่กรัมกี่กรัม 1 กิโล
1กิโลถ้าใช้ครึ่งโลก็ลดส่วนอัตราส่วนซอสลงหารครึ่งไป
ก็หารครึ่งไป สมมติอันนี้คือสูตร1 โลอะไรอีก
1 โลมีกระเทียมไทยอยู่50กรัม
50 กรัม
50กรัม
50 กรัมก็คือเนี่ย1 กรัม2 กรัม
ไม่ใช่ต้องใช้ตาชั่ง
จ่าย อ๋อช่าง50 กรัมโอเคโอเคกูว่าไม่จบแน่เลยว่ะดูนะไปอย่างเร็วไปอย่างเร็วอ่ะ
อันนั้นจะเยอะไป กระเทียมไทย <laughs> กระเทียมไทย รากผักชี10กรัมแล้วก็พริกไทยขาว
พริกไทยขาวเม็ดนะ
พริกไทยขาวเม็ด
กี่กรัม
10กรัม
นี่บอกหมดไม่มีกักนะเอาไปทำกินได้
อันนี้เรียกว่าสามเกลอ
3 เกลอใช่
สามเกลอเดี๋ยวเรามาโขลกรวมกัน
โอเค
ตามด้วยซอส
จะบอกว่าเมนูนี้ก็คือขายดีมาก
ขายดีครับขายดี
เพราะนั้นคุณเอาไปเพิ่มเมนูที่ร้านก็ได้ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีแต่ถ้าเกิดขี้เกียจทำมากินร้าน
ได้ ทำกินก็ได้ ใช่ มากินที่ร้านดีกว่า JS ริมทางรถไฟนครปฐม
tie-in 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 นะ
เดี๋ยวเรามาดูอัตราส่วนต่อไปนะครับ
อะไรบ้างครับ
มีซอสนะครับมีฝาเขียว
ฝาเขียว
ฝาเขียว20กรัม
20 กรัม
20กรัมซีอิ๊วขาวเด็กสมบูรณ์20กรัมแล้วก็ซอสบิกกี้อันนี้เราจะไม่ใช้น้ำมันหอยเพราะว่าเดี๋ยวเราใช้น้ำมันหอยเวลาเราไปทอดเนี่ยมันจะไหม้พอในน้ำมันหอยเรามีน้ำตาลอยู่มันจะดำ
ไม่ ดำ
เราใช้บิกกี้นะฮะ
วิกกี้เนี่ยจริงๆเผื่อเพื่อนๆไม่รู้นะมันเอาไว้หมักพวกแบบให้มันนุ่มๆอ่ะนะ
ใช่
เนื้อหมักได้หมดเลยนะ
ใช่หมักเอาไปหมักหมูกระทะก็ได้ตัวนี้เรา
ใช่อยากให้อะไรนุ่มก็ไปหมักเลยมีอะไรบ้างครับ
วิกกี้30กรัม
30 กรัมวิกกี้
ของพี่ผม FC ใส่มากอร่อยมาก
เป็นยังไง ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลายนี่เลยชูรส
ใส่เท่าไหร่
จัดไป5กรัมเบาๆ
5 กรัมเหรอคุณโกหกประชาชนแล้ว มองด้วยตาก็รู้ว่าเยอะกว่านั้น
<laughs> ใส่มากอร่อยมากอยากอร่อยกว่านี้ก็ใส่เยอะกว่านี้
โอเค5 กรัมก่อนแล้วกัน
แล้วก็ตามด้วยรสดีนะครับรสดีอยู่ที่5กรัมเหมือนกัน
5 กรัมเหมือนกันเนี่ยคุณต่อหน้ากล้องคุณก็ใส่น้อยอ่ะ
อย่าไปใส่เยอะเดี๋ยวเขารู้
กูกินเมื่อกี้คอกูแห้งหมดเมื่อกี้
<laughs> แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่ทำให้หมูนุ่มแล้วก็ฉ่ำด้วย
อ่า อ่า คือ
น้ำมันพืช
เป็นเทคนิคนะเทคนิค
น้ำมันพืชนี่เทคนิคอันนี้เทคนิคเลย
เทคนิค
น้ำมันพืชนี้อยู่ประมาณ20 กรัมใส่เข้าไปได้เลยใช่
20 กรัม โอเค แล้วหมักเลยไหม
เดี๋ยวเราหมักเลยเครื่องสามเกลอเดี๋ยวเราไปโขกโขกเสร็จแล้วพี่
โอเค โขลกเสร็จแล้วเป็นไง
สามเกลอเราเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะมาหมักแล้วเทคนิคสำคัญตอนหมักหมูนะครับ
ยังไงครับยังไงสิ
เราเอาเครื่องพวกนี้ผสมเข้าไปในอ่างผสมแล้วก่อน มันจะได้ละลาย
เรียกว่าทำซอสก่อนใช่ไหม
ใช่
mix ส่วนผสมก่อน
อัตราส่วนที่เราบอกไปเมื่อกี้เลย
กักหรือเปล่าผมไม่รู้
ไม่มีกักแน่นอนเดี๋ยวเอาไปทำปุ๊บ
ไม่มีกักนะ เดี๋ยวกินเลยนะว่าเหมือนเดิมเปล่า
อร่อยเหมือนที่ร้านเลยได้เลยใส่เข้าไปเลย
เห็นเจมบอกว่าเชฟเจมบอกว่าไม่ชอบกินเหล้าตอนนี้เพราะอะไรนะ
มันกินนะเดี๋ยวมันหยุดไม่ได้พี่
อ้าวแล้วก็หยุดมันทำไมแล้วก็กินไปสิ
เดี๋ยวเรากินต่อแล้วมีพี่ผม
เป็นไง
สอนผมเสมอว่าให้แบ่งเวลาเป็น 80 20
ยังไง อ๋อคือทำงาน80
ไม่ใช่ครับทำงาน20กินแล้ว80
เหมือนกูเลยทุกวันนี้ <laughs> จะไปทำงานเยอะเหนื่อยกินเหล้าดีกว่า
นี่ก็ละลายส่วนผสมก่อนที่เราผสมไว้นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ละลายเนี่ยเดี๋ยวมันเป็นเกล็ดเวลาเราไปทอดมันจะละลายไม่หมดใช่
เป็นยังไง อ๋อพวก ไอ้พวกน้ำตรงไอ้พวกน้ำตรงน้ำตาลด้วยนั่นเกล็ดชูรสอะไรพวกนี้
ใช่ครับ ละลาย
คือเหมือนเราทำซอสก่อนแล้วค่อยไปหมัก
ใช่ แล้วก็นี่ตามด้วยหมูเลยนะครับหมู1 กิโลใส่ลงไปเลย
แล้วต้องหมักไว้นานไหมครับเชฟ
ประมาณสัก30 นาทีถึง1 ชั่วโมง
หรออ๋อก็คือพร้อมทอดได้เลยนะ
ใช่ครับ ใช่ผมทอดได้เลย
ไม่ต้องข้ามวันข้ามคืนขนาดนั้น
ใช่แล้วก็นี่เครื่องสามเกลอที่เราเตรียมไว้ก็ใส่ลงไปได้เลย
แล้วอันนี้ต้องพักไว้แป๊บหนึ่งเราไปทอดใช่ไหม
ใช่ครับพักไว้แป๊บหนึ่งแต่ตอนพักเนี่ยเอาไปแช่ตู้เย็นเวลาหมักเนี่ยมันจะได้ทำงานได้ดีกว่าเวลาเราอยู่สภาพปกติ
ถูกต้อง
อาจจะมีกลิ่นได้นะ
ถูกต้องเพราะว่าถ้าเกิดอยู่น้ำในหมูมันจะออกมา
ใช่
ใช่ไหมอ่ะไปแล้วหมักแล้วเดี๋ยวไปทอดกันเลยดีกว่าไปโอเค
โอเค อันนี้หมูทอดคุณแม่ที่เราหมักไว้แล้วนะครับเมื่อกี้ที่เราหมักแล้วเอาเข้าไปแช่ตู้เย็นนะฮะเนี่ยปิดกล่องเขาแช่ตู้เย็นแล้วประมาณสัก30
อ่า อ่า
นาทีอยากให้นุ่มมากก็ชั่วโมงหนึ่ง
ประมาณ30 นาทีปุ๊บเป็นไงทิ้ง
นี่ใช่
เฮ้ยเอาไปทอด
ไม่ใช่เราเอามาทอดสินี่จะเป็นแบบนี้เลยครับเดี๋ยวเราจะไปทอดกันนะครับเดี๋ยวจะมีเทคนิคการทอดบอกด้วย
ไปทอดไปทอด ไป มีเทคนิคด้วยไปดูกันครับไปทอดเลย
มีเทคนิคด้วยไป เดี๋ยวเรามาทอดกันนะฮะทอดหมูเนี่ย เราจะไม่ให้น้ำมันร้อนจัดนะฮะพอเวลาลงไปเนี่ยเดี๋ยวสามเกลอเราเนี่ยจะไหม้
อ่า
แล้วดูยังไงให้น้ำมันมันอุณหภูมิกำลังได้ที่
ดูยังไงครับ
ตัวน้ำมันเนี่ยมันจะนิ่ง
อ่า
มันจะนิ่งเลยแต่ก็อย่าให้ร้อนเกินอย่าให้ควันขึ้นถ้าควันขึ้นเนี่ยลงไปหมูไหม้แน่นอน
อ่าเทคนิคนะ
ให้อยู่สัก150 องศา160 องศาแล้วก็ค่อยๆไล่ไฟเขาขึ้นมา
อ่า
หมูมันจะนุ่มจุยซี่เขาเรียกจุยซี่
อ่าโอเคเทคนิคครับเทคนิคครับไปลุย
กระทะที่บ้านก็ใช้ได้ใช้เป็นน้ำมันปาล์มนะใช้เป็นน้ำมันปาล์มอย่าใช้องุ่นนะถ้าองุ่นเขาเอา
อ่า ใครแล้วใครจะใช้องุ่นมาทอดของเอาไว้กิน
องุ่นนะเอาไปหมักไวน์
ใช่
ใส่เลยนะครับ
<laughs> อ่า
นี่ตอนทอดเราก็คนเขานิดนึงครับ ถ้าสังเกตเนี่ยเราจะดูเลยว่าหมูเรา ยังแบบฉ่ำอยู่เลยประมาณสัก5 นาทีแต่กระเทียมพริกไทยเนี่ยเราจะสุกก่อนแล้วตักเขาขึ้นก่อนเลยก็ได้นะครับเอาขึ้นพร้อมกันเนี่ยเดี๋ยวหมูเราจะไหม้ก่อนเราเอา พวกกระเทียมขึ้นก่อน เวลาทอดเราทอดประมาณสัก5 นาทีก็พอนะไม่ต้องทอดนานเพราะว่าทอดนานแล้วเดี๋ยวมันแห้งเกินไปนี่เหลืองแล้ว นี่ สีสันประมาณนี้นะครับสีสันประมาณนี้
เรียบร้อยครับแจกสูตรเรียบร้อยนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเชฟเจมากเลยวันนี้
ขอบคุณมากครับขอบคุณเป้มาก
อาหารอร่อยมากแล้วก็มาแจกสูตรเพื่อนๆด้วย
ใช่
อันนี้ใครชงอ่ะ <laughs> นี่ชงแล้วน้ำหนักกูหรือเปล่าเนี่ย
เค็มปัด
อ่ะ ก่อนที่จะให้ฝากร้านกันนะหมดแก้วก่อนแล้วกันตามธรรมเนียม
ไป ตามธรรมเนียม
อย่าแผ่วอย่าแผ่วขายดีเฮงๆนะครับไปเลย
ขอบคุณมากครับ สดชื่นเลย
ชื่นใจจริงๆ
นะชื่นใจจริง
อ่ะเชฟเจมส์ฝากร้านได้เลยครับ
ก็ขอฝากร้านด้วยนะครับอันนี้ร้าน JS Restaurant นะครับอยู่ริมทางรถไฟกระดีเดียวนะครับจังหวัดนครปฐม ร้านมาไม่ยากอยู่หลังม.ศิลปากรนะครับกด Google Map ได้เลยนะครับกด Google Map ได้เลยพิมพ์ J
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิด 11 โมงนะครับถึง 4 ทุ่มเลยนะครับครัวปิด
มี
3 ทุ่มครึ่ง
วันหยุดไหม
หยุดอังคารที่2และ4ของเดือน
อังคารที่2และ4ของเดือนหยุดไปทำอะไรหยุดไปทำอะไร
ใช่ครับ เดี๋ยว
นับเงินนับเงิน
อาจจะไปกินเหล้ากับพี่เป้นะ
เฮ้ยว่างๆหน่อยแวะไปร้านผมเลยนะ
ได้แล้วยินดีเดี๋ยวเจอกันที่ร้าน COOKKIMAO ด้วยนะ
โอเค เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมครับไม่ได้สปอนเซอร์นะอันนี้ของกูเองแหละครับ <laughs> เสร็จแล้วครับซอสผัดอเนกประสงค์นะของ COOKKIMAO นะสูตรเข้มข้นนะครับก็เดี๋ยวขึ้นถ้าใครอยากได้ก็เดี๋ยวขึ้นไลน์แอดให้ปิ้งก็ไปสั่งเอานะครับผมในไลน์แอดนะวันนี้ก็มามอบให้เชฟเจมส์ดีกว่า
โอ้ขอบคุณมากเลยครับพี่
เพื่อเชฟเจมส์จะได้ใช้ผัดนู่นนี่นั่น
เดี๋ยวผมเอาไปผัดกับข้าวดูนะครับ
จะบอกให้ฟังว่านี่เดี๋ยวให้ดูผงชูรส 6.67% นะครับ
ใส่มากอร่อยมาก
ใส่เพิ่มได้แต่ใส่มาให้มาแล้ว
อ้าว
<laughs> เอาไปเลยครับเชฟเจมส์จริงๆเนี่ยใช้ของร้านอาหารได้เลยนะผัดได้หลายอย่าง
ขอบคุณมากเลยครับผม ใช่ได้อันนี้ทำได้หลายเมนูเลยนะ
จะบอกว่าถ้าเกิดอยากรู้ว่าทำอะไรได้มั่งก็เข้าไปดูที่ช่องผมนะ300 recipe ใช้ซอสตัวนี้
300
ประมาณ200 recipe ที่ใช้ซอสตัวนี้ผัด
โหคุ้มมากคุ้มมากอันนี้คุ้มมาก
<laughs> ขายของ นิดนึงขายของนิดนึง
ใช่คุ้มมาก
โอเควันนี้ก็จากลากันด้วยดีแล้วเดี๋ยวผมซัดกับเชฟเจมส์ต่อวันนี้มาเยือนนครปฐมแล้วรบกวนนะครับชาวนครปฐมนะขออนุญาตวันหนึ่งนะขอเมาแถวนี้วันหนึ่งนะ <laughs> เชฟเจมส์ดูแลผมด้วยนะ
น่าจะยาว ได้แล้วยินดีครับยินดียินดียินดีครับยินดีเดี๋ยวดูแลให้เดี๋ยวดูแลให้พี่
ตีนเตินอย่าเอามานะ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์สักให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไปคอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ